สวัสดีค่ะ พี่ดาแม่นปั๊วะนะคะ วันนี้พี่ดาจะมาทำนายเกี่ยวกับ สิบสอง ราศี ของประจำเดือนสิงหาคมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก การงาน การเงิน แล้วก็สุขภาพร่างกายนะคะ อันดับแรกเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ ราศีธนู ราศีธนูนะคะ ประจำเดือนสิงหานะคะ ช่วงนี้การงานนะคะ การงานจะวุ่นวายหน่อยค่ะ เหนื่อยมากเลยค่ะ ในเรื่องการงานเนาะนะคะ เหนื่อยนะคะ ต้องออกแรงเยอะเลยนะคะ เรามีเกณฑ์เดินทางไปนู่นไปนี่เกี่ยวกับงานนะคะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ ความรัก ความรักช่วงนี้นะคะ จะคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เรื่องการเงิน การเงินช่วงนี้ก็ยังหมุนได้นะคะ นะคะ หมุนได้พอถึงจะมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินทองนะคะ แต่ก็หมุนได้นะคะ อ่าแล้วส่วนสุขภาพร่างกายนะคะ สุขภาพร่างกายก็ให้ระวังเกี่ยวกับช่องท้องนะคะ แล้วก็จะปวดหัวไมเกรนนะคะ หรือความดันนะคะ ควรระวังด้วยนะคะอ่าสำหรับราศีที่สองนะคะ ราศีมังกรนะคะ ราศีมังกรในช่วงนี้นะคะ ความรักอาจจะมีเกณฑ์กดดันกันบ้างนะคะ การงาน การงานช่วงนี้ก็มีเรื่องกดดันเหมือนกันนะคะ แต่ก็ผ่านได้นะคะ การเงิน การเงินช่วงนี้มีเรื่องจับจ่ายใช้สอยมากนะคะ แต่จับจ่ายใช้สอยไปกับคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกาย สุขภาพร่างกายระวังเกี่ยวกับภูมิแพ้นะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับสายตานะคะสำหรับท่านที่ชาวราศีมังกรนะคะ ส่วนราศีที่สามนะคะ คือราศีกุมนะคะ ราศีกุมในช่วงนี้นะคะ ความรักเริ่มต้นดีจบไม่ค่อยดีนะคะ การงาน การงานช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่เจ้านายนะคะ เจ้านายอาจจะใช้งานเราเยอะนิดนึงนะคะ แล้วอาจจะจุกจิกใจเรานิดนึงนะคะ แต่เรื่องการเงิน การเงินช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ลงทุนหรือซื้อของ ของมาขายนะคะ หรือลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ ในช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องการการเงินนะคะ ส่วนเรื่องความรัก ความรักแล้วนี่เนาะ ก็จะเป็นเรื่องสุขภาพร่างกาย สุขภาพร่างกายให้ระวังเกี่ยวกับฟันนะคะ แล้วก็จะปวดหัวนะคะ ช่องท้องนะคะ ส่วนราศีที่สี่นะคะ ราศีมีน ราศีมีนในช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์เรื่องการงาน การงานช่วงนี้โอเคนะคะ ถึงจะเหน็ดเหนื่อยมั่งนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ ให้มีลูกล่อลูกชนในเรื่องการงานนะคะ ถ้ามีติดต่อธุรกิจอะไรก็แล้ว แต่มีวิชาอะไรงัดออกมาใช้เลยนะคะ ในช่วงนี้ ส่วนเรื่องความรัก ความรักก็ถือว่าค่อนข้างโรแมนติกนะคะ ในความรักเนาะ ประจำสัปดาห์สิงหาเดือนสิงหาคมนะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ สุขภาพร่างกายให้ระวังพวกเข่าหลังขาช่องท้องนะคะ การเงิน การเงินช่วงนี้ จะได้กับผู้ชายนะคะ หรือว่า ได้กับคนในครอบครัวก็ได้นะคะ ส่วนราศีที่ห้านะคะราศีที่ห้าคือราศีเมษนะคะชาวราศีเมษนะคะช่วงช่วงนี้ การงานการงานช่วงนี้นะคะจะมีเรื่องไม่สงบไม่ราบรื่นนะคะมีเรื่องกดดันนะคะแต่ก็ไปได้นะคะ แต่เรื่องความรักความรักก็ จะมีปัญหาวุ่นวายนิดหนึ่งนะคะในเรื่องความรักนะคะจะคุยกันแบบยียวนกวนประสาทหน่อยนะคะแล้วเรื่องการเงินการเงินช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ ของเดือนสิงหานี้ติดขัดมั่งนะคะแต่ก็ถือผ่านได้แบบวินาทีสุดท้ายนะคะสุขภาพร่างกายสุขภาพร่างกายให้ให้ระวังเกี่ยวกับช่องท้องนะคะแล้วก็ภูมิแพ้หรือหวัดนะคะส่วนชาวราศีพฤษภ์นะคะ ชาวราศีพฤษภ์ช่วงนี้นะคะการเงินการเงินก็มีเรื่องจับจ่ายใช้สอยเยอะมากนะคะจับจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะแล้วเรื่องความรักช่วงนี้ให้ระวังการมีปากเสียงนิดนึงนะคะจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ อ่าแล้วเรื่องอ่าเกี่ยวกับการงานการงานช่วงนี้ก็ให้ระวังเรื่องอารมณ์นะคะเขาบอกอยู่ที่อยู่ในที่ทำงานก็เหมือนอยู่ในอยู่ในที่คุมขังอึดอัดมากนะคะแล้วมันก็จะผ่านไปได้นะคะเรื่องสุขภาพร่างกายช่วงนี้ก็ให้ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆมั่งนะคะ สำหรับ ชาวราศีเมถุนนะคะช่วงนี้นะคะอารมณ์จะเปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานเนาะนะคะการงานจะหงุดหงิดใจจุกจิกใจนิดนึงนะคะในช่วงนี้ความรักอารมณ์ก็จะเปลี่ยนแปลงผุบผับเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะเข้าหน้ากันไม่ค่อยติดนะคะแล้วเรื่องการเงินการเงินช่วงนี้ก็มีเรื่องจับจ่ายใช้สอยนะคะแต่ก็หมุนได้นะคะในเรื่องการเงินสุขภาพร่างกายนะคะให้ระวังเรื่องอารมณ์นะเพราะอารมณ์จะผันแปรได้ง่ายนะคะเวลาคุยกับคนก็จะทำให้เราอารมณ์เสียได้ง่ายนะคะสำหรับท่านที่เกิด ราศีกรกฎนะคะประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะช่วงนี้นะคะ เรื่องการงานมิตรผู้คนที่มาเกี่ยวข้องก็อาจจะมากดดันเรานิดนึงนะคะแต่ก็ถือว่าโอเคนะคะเราเงียบซะนิ่งซะก็ทุกอย่างจะผ่านไปได้นะคะความรักนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะอาจจะมีคนเข้ามาคุยเยอะแยะอยู่นะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วก็อาจจะมีเรื่องที่กดดันกันบ้างเล็กน้อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะแล้วการเงินก็หมดกับคนใกล้ตัวนะคะหรือรถเสียนะซ่อมแซมบ้านอะไรอย่างนี้นะช่วงประจำเดือน สิงหาคมนี้นะคะ ราราศีต่อไปคือราศีสิงห์นะคะราศีสิงห์นะคะมีเรื่องเรื่องการงานมีเรื่องปวดหัวนะคะเจ้านายอาจจะใช้งานเราเยอะนิดนึงนะคะแต่ก็ถือว่าอดทนหน่อยก็จะผ่านไปได้นะคะแล้วเรื่องการงานการงานก็มีเรื่องเอ่อ เรื่องการงานก็มีเรื่องไม่สงบไม่ราบรื่นนะคะเจ้านายใช้งานเราเยอะนิดนึงแต่เรื่องความรักความรักก็จะมีเรื่องปวดหัวนะคะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ อ่าช่วงนี้จะพ่อแง่แม่งอนหน่อยนะคะเรื่องเรื่องการเงินการเงินช่วงนี้ก็พอหมุนได้นะคะประจำเดือนเดือนสิงเอ่อเดือนสิงหาคมนี้นะคะสุขภาพร่างกายให้ระวังเกี่ยวกับฟันนะคะสุขภาพแล้วก็เข่าหลังขานะคะประจำเดือนสิงหาคมนี้สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะอ่าราศีต่อไปคือราศีกันนะคะราศีกันในช่วงนี้นะคะเรื่องการงานเรื่องการงานถือว่าโอเคนะคะอาจจะทำงานอะไรโปรเจกต์ใหม่ๆช่วงนี้ทำได้นะคะแต่ให้ระวังมิตรผู้คนที่มาเกี่ยวข้องมากดดันนิดนึงนะคะ อ่าเรื่องเกี่ยวกับ การเงินการเงินช่วงนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะคะ อ่าความรักความรักช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์อาจจะไปเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะอาจจะงุ้งงิ้งฟุ้งฟิ้งกันหน่อยนะคะในช่วงนี้นะคะอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปทำบุญนะคะแล้วส่วนสุขภาพร่างกายสุขภาพร่างกายให้ระวังเกี่ยวกับไมเกรนนะคะความดันนะคะแล้วก็ช่องท้องนะคะสำหรับราศีต่อไป คือราศีตุลนะคะชาวราศีตุลนะคะช่วงนี้ช่วงนี้เรื่องความรักคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะเริ่มต้นดีจบไม่ดีนะคะการงานก็มีความไม่สงบไม่ราบรื่นนะคะ มีเรื่องจุกจิกใจนิดหนึ่งนะคะแต่ก็ถือว่าผ่านไปได้นะคะเรื่องเงินทองเรื่องเงินทองออกมือซ้ายออกเข้ามือซ้ายทะลุมือขวานะคะในเรื่องการเงินนะคะสุขภาพร่างกายให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะเล็กๆน้อยๆถ้าใครเลี้ยง สุนัขหรือแมวนะคะให้ระวังสุขภาพของสุนัขหรือแมวนะคะเจ็บป่วยได้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะราศีสุดท้ายนะคะราศีพิจิกในช่วงนี้การงานการงานมีเกณฑ์เดินทางนะคะวิ่งวิ่งเต้นเต้นเรื่องเรื่องเกี่ยวกับงานแต่ก็จะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเคขึ้นนะคะความรักความรักช่วงนี้ก็จะมีเรื่องกดดันกันนิดนึงแต่ส่วนคนที่เป็นโสดนะคะก็จะมีคนเข้ามาคุยนะคะในช่วงนี้ก็จะทำให้คลายเหงาไปได้นะคะ การเงินการเงินช่วงนี้ก็หมดไปกับ คนใกล้ตัวนะคะคือคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายสุขภาพร่างกายก็ให้ระวังเกี่ยวกับช่องท้องนะคะหรือคนในบ้านเจ็บป่วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ดาได้ พี่ดาได้พูดเกี่ยวกับสิบสองราศีครบหมดแล้วนะคะรายละเอียด ต่างๆก็ให้ดูใต้คลิปนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ